สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสี่ประการเหล่านี้ มีอยู่ ฟังธรรมคำพุทธะ คือการปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้า 2. ทุกขาปฏิปทา ขิปปาปิญญา คือการปฏิบัติลำบาก แต่รู้ได้เร็ว 3. สุขาปฏิปทา ทันธาปิญญา คือการปฏิบัติสะดวก แต่รู้ได้ช้า 4. สุขาปฏิปทา ขิปปาปิญญา คือการปฏิบัติสะดวก ทั้งรู้ได้เร็ว ปฏิปทาสี่อย่างเหล่านี้แหละ ในปฏิปทา สี่อย่างนั้น ก็ทุกขาปฏิปทา ทันธาปิญญา คือการปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้า เป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลบางคนในโลกนี้ โดยปกติ เป็นคนมีราคะกล้า ย่อมได้เสวยทุกโทมนัส อันเกิดจากราคะเนืองๆบ้าง โดยปกติ เป็นคนมีโทสะกล้า ย่อมได้เสวยทุกโทมนัส อันเกิดจากโทสะเนืองๆบ้าง โดยปกติ เป็นคนมีโมหะกล้า ย่อมได้เสวยทุกโทมนัส อันเกิดแต่โมหะเนืองๆบ้าง อินทรีย์ห้าประการนี้ คืออินทรีย์คือศรัทธา อินทรีย์คือวิริยะ อินทรีย์คือสติ อินทรีย์คือสมาธิ และอินทรีย์คือปัญญาของเขา ปรากฏว่าอ่อน เขาย่อมบรรลุคุณวิเศษ เพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้า เพราะอินทรีย์ทั้งห้าเหล่านั้นอ่อน เหล่านี้แหละเรียกว่า ทุกขาปฏิปทา ทันธาภิญญา คือการปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้า ภิกษุทั้งหลาย ก็การปฏิบัติลำบาก และรู้ได้เร็ว คือทุกขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาเป็นไฉน คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีราคะกล้า มีโทสะกล้า มีโมหะกล้า ย่อมได้เสวยทุกโทมนัส อันเกิดแต่ราคะโทสะ หรือโมหะ เนืองเนืองบ้าง และอินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ คืออินทรีย์คือศรัทธา อินทรีย์คือวิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ของเขานั้น ปรากฏว่าแก่กล้า เขาย่อมบรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะ ได้เร็วพลัน เพราะความที่อินทรีย์ทั้งห้าแก่กล้านั้น นี่แหละ เรียกว่า ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา คือปฏิบัติลำบาก แต่รู้ได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายก็สุขาปฏิปทา ทันธาภิญญา คือการปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้า เป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลบางคนในโลกนี้ โดยปกติ ไม่เป็นคนมีราคะกล้า ย่อมไม่ได้เสวยทุกขโทมนัส อันเกิดแต่ราคะเนืองเนืองบ้าง โดยปกติ ไม่เป็นผู้ที่มีโทสะกล้า ย่อมไม่ได้เสวยสุขโสมนัส อันเกิดแต่โทสะเนืองเนืองบ้าง โดยปกติ ไม่เป็นผู้ที่มีโมหะกล้า ย่อมไม่ได้เสวยทุกโทมนัส อันเกิดจากโมหะเนืองเนืองบ้าง และอินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ คืออินทรีย์คือศรัทธาเป็นต้น ของเขาปรากฏว่าอ่อน เขาย่อมได้บรรลุคุณวิเศษ เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะช้า เพราะความที่อินทรีย์ห้านั้นอ่อน นี่แหละเรียกว่า ปฏิบัติสะดวก แต่รู้ได้ช้า คือสุขาปฏิปทา ทันธาภิญญา ภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิบัติสะดวก และรู้ได้เร็ว คือสุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ โดยปกติ ไม่เป็นผู้มีราคะโทสะ โมหะกล้า ไม่ได้เสวยทุกขโทมนัส อันเกิดจากราคะโทสะหรือโมหะหนึ่งเนืองบ้าง และเขา อินทรีย์ทั้งห้าของเขา คืออินทรีย์คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิและปัญญา ของเขาปรากฏว่าแก่กล้า ย่อมบรรลุคุณวิเศษ เพื่อความสิ้นอาสวะได้ฉับพลัน เพราะความที่อินทรีย์ทั้งห้านั้นแก่กล้า นี้แหละ เราเรียกว่า ปฏิบัติสะดวก และรู้ได้เร็ว คือสุขาปฏิปทา ขิปปาปิญญา เหล่านี้แหละคือปฏิปทา สี่อย่าง อีกในยะหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ทุกขาปฏิปทา ทันธาปิญญา คือปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้าเป็นอย่างไรเล่า คือเธอในกรณีนี้ พิจารณาเห็นในกายว่าไม่งาม มีความสำคัญในอาหาร ว่าเป็นของปฏิกูล มีความสำคัญในโลกทั้งปวง ว่าไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง อันหนึ่ง มรณะสัญญาของเธอ ตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธอเข้าไปอาศัยธรรม อันเป็นกำลังของพระเสขะ ห้าประการนี้ คือศรัทธา หิริ โอตัปปะ วิริยะ ปัญญา อินทรีย์ห้าประการนี้ คือศรัทธาวิริยะสติ สมาธิปัญญา ของเธอปรากฏว่าอ่อน เธอได้บรรลุคุณวิเศษ เพื่อความสิ้นอาสวะช้า เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้อ่อน นี่แหละเรียกว่า ปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้า คือทุกขาปฏิปทา ทันธาภิญญา ภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิบัติลำบาก แต่รู้ได้เร็ว คือทุกขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาเป็นอย่างไรเล่า คือเธอในกรณีนี้ เป็นผู้ พิจารณาเห็นกายว่าไม่งาม มีความสำคัญในอาหารว่าเป็นของปฏิกูล มีความสำคัญในโลกทั้งปวง ว่าไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวง ว่าไม่เที่ยง อันหนึ่ง มรณะสัญญาของเธอ ตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน และเธอนั้น ก็เข้าไปอาศัยธรรม อันเป็นกำลังของพระเสขะ ห้าประการเหล่านี้ คือศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ ปัญญา แต่ปรากฏว่าอินทรีย์ห้าประการ คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญาของเธอนั้น ปรากฏว่าแก่กล้า เธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษ เพื่อความสิ้นอาสวะ เร็วพลัน เพราะความที่อินทรีย์ทั้งห้านี้แก่กล้า นี้เราเรียกว่า ปฏิบัติลำบาก แต่รู้ได้เร็ว คือทุกขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา ภิกษุทั้งหลายก็ สุขาปฏิปทา ทันธาภิญญา คือปฏิบัติสะดวก แต่รู้ได้ช้า เป็นอย่างไรเล่า คือเธอในกรณีนี้ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุฌานที่หนึ่ง มีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากความวิเวก แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้ บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้ธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เป็นผู้มีปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิ เธอนั้นเพราะละปีติเสียได้ เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุฌานที่สาม เธอนั้นเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ จึงบรรลุฌานที่สี่ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่เป็นต้น เธอนั้นอาศัยธรรม อันเป็นกำลังของพระเสขะ ห้าประการนี้คือ ศรัทธาหิริโอตตัปปะ วิริยะ และปัญญาอยู่ อินทรีย์ทั้งห้าประการ คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิและปัญญา ของเธอปรากฏว่าอ่อน เธอบรรลุคุณวิเศษ เพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้า เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้อ่อน อย่างนี้แหละเรียกว่า ปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้า คือสุขาปฏิปทา ทันธาปิญญา ภิกษุทั้งหลายก็ปฏิบัติสะดวก และรู้ได้เร็ว คือสุขาปฏิปทา ขิปปาปิญญาเป็นอย่างไรเล่า คือเธอในกรณีนี้ สงัดจากกาม และสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง ฌานที่สอง ที่สามและที่สี่ เธออาศัยธรรมะ อันเป็นกำลังของพระเสขะ ห้าประการนี้ คือศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ ปัญญา ทั้งอินทรีย์ทั้งห้าประการ คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ของเธอนั้น ปรากฏว่าแก่กล้า เธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษ เพื่อความสิ้นอาสวะ เร็วพลัน เพราะอินทรีย์ทั้งห้าประการนั้นแก่กล้า นี้แหละเรียกว่า ปฏิบัติสะดวก ทั้งรู้ได้เร็ว คือสุขาปฏิปทา ขิปปาปิญญา มีในสมัยหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณ พระวิหารบุปผาราม ปราสาท ของมิคารมารดา ในพระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นในเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้นแล้ว ประทับนั่งที่ภายนอกซุ้มประตู ครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ครั้นแล้วก็ถวายบังคม นั่งประทับณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ก็สมัยนั้น ชลิน7 คน นิครน7 คน อเจลกะ7 คน เอกสาดกนิครน7 คน ปริพาชก7 คน ผู้มีขนรักแร้ เล็บ และขน ยาว ถือเครื่องบริขารต่างๆ เดินผ่านไปในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค ทันใดนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็เสด็จลุกจากอาสนะ ทรงกระทำพระภูษาเฉวียงพระอังสาข้างหนึ่ง ทรงจดพระชานุมณฑลเบื้องขวาณพื้นแผ่นดิน ทรงประนอมอัญชลีไปทางสลิน7 คน นิครน7 คน อเจลกะ7 คน เอกสาดกนิครน7 คน ปริพาชก7 คนเหล่านั้นแล้ว ทรงประกาศพระนาม3 ครั้งว่า ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าชื่อพระราชาปเสนทิโกศล ดังนี้เป็นต้น ลำดับนั้น เมื่อชลิน7 คน นิครน7 คน อเจลกะ7 คน เอกสาดกนิครน7 คน และปริพาชก7 คนเหล่านั้น เดินผ่านไปไม่นาน พระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ครั้นแล้วก็ถวายบังคม นั่งอยู่ณที่ส่วนควรข้างหนึ่ง ได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกนักบวชเหล่านั้น คงเป็นพระอรหันต์ หรือท่านพระอรหัตมรรคเหล่าใดเหล่าหนึ่งในโลก ในที่นั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า มหาบพิตร พระองค์เป็นคฤหัสถ์ บริโภคกาม ครอบครองเรือน นอนเป็นผู้นอนเบียดบุตรและพระชายาอยู่ ทาจุนไม้หอม อันมาจากแคว้นกาสี จงมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ลูบทา ยินดีทองและเงิน ยากที่จะรู้เรื่องนี้ว่า คนพวกนี้เป็นพระอรหันต์ หรือคนพวกนี้ บรรลุอรหัตมรรค มหาบพิตร ศีล พึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน ก็ศีลนั้น จะพึงรู้ได้โดยการนาน ไม่ใช่ด้วยการเล็กน้อย ผู้สนใจจึงจะรู้ได้ ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ ผู้มีปัญญาทรามก็ไม่รู้ มหาบพิตร ความสะอาด พึงรู้ได้ด้วยการงาน ก็ความสะอาดนั้น จะพึงรู้ได้ด้วยการยาวนาน ไม่ใช่ด้วยการเพียงเล็กน้อย ผู้สนใจจึงจะรู้ได้ ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ ผู้ไม่มีปัญญาก็ไม่รู้ มหาบพิตร กำลังใจ พึงจะรู้ได้ในคราวมีอันตราย ก็กำลังใจนั้น จะพึงรู้ได้ด้วยการยาวนาน ไม่ใช่ด้วยการเล็กน้อย คนผู้สนใจจึงจะรู้ได้ ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ ผู้มีปัญญาทรามก็ไม่รู้ ปัญญาพึงจะรู้ได้ด้วยการสนทนา ก็ปัญญานั้น ไม่ใช่จะรู้ได้ด้วยการเพียงเล็กน้อย จะรู้ได้ด้วยการยาวนาน ผู้สนใจจึงจะรู้ได้ ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ ผู้มีปัญญาทรามก็ไม่รู้ คือบุคคลในโลกนี้ เมื่ออยู่ร่วมกับบุคคล ย่อมรู้อย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้ มักทำศีลให้ขาด มักทำให้ทะลุ มักทำให้ด่าง มักทำให้ปร้อย ตลอดกาลนาน ไม่กระทำติดต่อไป ไม่ประพฤติ ติดต่อในศีลทั้งหลาย ท่านผู้นี้เป็นคนทุศีล หาใช่เป็นคนมีศีลไม่ หนึ่ง บุคคลในโลกนี้ เมื่ออยู่ร่วมกันกับบุคคล ย่อมรู้อย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้ มีปกติ ไม่ทำศีลให้ขาด ไม่ทำให้ทะลุ ไม่ทำให้ด่างไม่ทำให้ปร้อย ตลอดกาลนาน มีปกติ ทำติดต่อไป ประพฤติติดต่อในศีลทั้งหลาย ท่านผู้นี้เป็นผู้มีศีล หาใช่เป็นผู้ทุศีลไม่ คำที่เรากล่าวแล้วว่า ศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน คนมีปัญญาจึงจะรู้ คนมีปัญญาทรามไม่รู้ มนสิการจึงจะรู้ ไม่มนสิการหารู้ไม่ และศีลนั้นพึงรู้ได้ด้วยการยาวนาน ไม่ใช่เล็กน้อย คำนั้นเราอาศัยเพราะเหตุนี้ บุคคลในโลกนี้ สนทนาอยู่กับบุคคล ย่อมรู้อย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้ พูดกันตัวต่อตัวเป็นอย่างหนึ่ง พูดกันสองต่อสองเป็นอย่างหนึ่ง พูดกันสามคนเป็นอย่างหนึ่ง พูดกันมากคนเป็นอย่างหนึ่ง ท่านผู้นี้พูดคำหลังผิดแผกไปจากคำก่อน ท่านผู้นี้ มีถ้อยคำไม่บริสุทธิ์ ท่านผู้นี้ หามีถ้อยคำบริสุทธิ์ไม่ อันหนึ่ง บุคคลในโลกนี้ เมื่อสนทนาอยู่กับบุคคล ย่อมรู้อย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้พูดกันตัวต่อตัวเป็นอย่างไร พูดกันสองคนสามคนมากคนก็อย่างนั้น ท่านผู้นี้พูดคำหลังไม่ผิดแผกจากคำก่อน มีถ้อยคำบริสุทธิ์ ท่านผู้นี้ หามีถ้อยคำไม่บริสุทธิ์ไม่ คำใดที่เรากล่าวแล้วว่า ความสะอาด พึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำ คนมีปัญญาจึงจะรู้ได้ คนปัญญาสามไม่รู้เป็นต้นนั้น เราอาศัย ข้อนี้จึงกล่าวแล้ว ก็บุคคลบางคนในโลกนี้ กระทบความเสื่อมญาติ กระทบความเสื่อมทรัพย์ หรือกระทบความเสื่อมเพราะโรค ย่อมไม่พิจารณาอย่างนี้ว่า โลกสันนิวาสนี้เป็นอย่างนั้นเอง การได้อัตภาพเป็นอย่างนั้นเอง ในโลกสันนิวาสตามที่เป็นแล้ว ในการได้อัตภาพตามที่เป็นแล้ว โลกธรรมแปด คือลาภ ความเสื่อมลาภ ยศความเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขและทุกข์ ย่อมหมุนเวียนไปตามโลก และโลกย่อมหมุนไปตามโลกธรรมแปดดังนี้ บุคคลนั้น กระทบความเสื่อมแห่งญาติ กระทบความเสื่อมโภคะ หรือกระทบความเสื่อมเพราะโรค ย่อมเศร้าโศก ลำบากใจ ร่ำไห้ ตีอกชกตัว ถึงความเป็นผู้งุนงงคลั่งเพ้อ ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ กระทบความเสื่อมเพราะโภคทรัพย์ หรือกระทบกับความเสื่อมเพราะโรค ย่อมพิจารณาอย่างนี้ว่า โลกสันนิวาสเป็นอย่างนี้นั่นเอง การได้อัตภาพเป็นอย่างนั้น ในโลกสันนิวาสตามที่เป็นแล้ว ในการได้อัตภาพตามที่เป็นแล้ว โลกธรรมแปด คือลาภ ความเสื่อมลาภ ยศ ความเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขและทุกข์ หมุนเวียนไปตามโลก และโลกย่อมหมุนไปตามโลกธรรมแปดดังนี้ และเมื่อบุคคลนั้นกระทบความเสื่อมแห่งญาติ ความเสื่อมโภคทรัพย์ หรือความเสื่อมเพราะโรค ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบากใจ ไม่ร่ำไห้ ไม่ทุบอกชกตัว ไม่ถึงความเป็นผู้งุนงงคลั่งเพ้อ นี่แหละ คำที่เรากล่าวว่า กำลังใจพึงรู้ได้ ในคราวที่มีอันตราย คำนั้นเราอาศัย คำกล่าวข้อนี้ บุคคลบางคนในโลกนี้ สนทนากับบุคคล ย่อมรู้อย่างนี้ว่า ความลึกซึ้งของท่านผู้นี้เพียงไร อภินิหารของท่านผู้นี้เพียงไร และการถามปัญหาของท่านผู้นี้เพียงไร ท่านผู้นี้ปัญญาทราม ท่านผู้นี้ไม่มีปัญญา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะท่านผู้นี้ไม่อ้างบทความอันลึกซึ้งอันสงบประณีต ที่สามัญชนคาดไม่ถึง ละเอียด อันบัณฑิตพึงรู้ได้ อนึ่ง ท่านผู้นี้กล่าวธรรมใด ท่านผู้นี้ไม่สามารถจะบอก แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนกแจกแจง ทำให้เป็นของตื้น ซึ่งเนื้อความแห่งธรรมนั้นได้ โดยย่อหรือโดยพิสดารก็ตาม ผู้นี้เป็นผู้มีปัญญาทราม ท่านผู้นี้เป็นผู้ไม่มีปัญญา เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีจักษุ ยืนอยู่ที่ฝั่งห้วงน้ำ พึงเห็นปลาเล็กๆผุดอยู่ เขาพึงทราบว่า กิริยาผุดของปลาตัวนี้เป็นอย่างไร ทำให้เกิดคลื่นเพียงไหน และมีความเร็วเพียงไร ปลาตัวนี้เล็ก ไม่ใช่ปลาตัวใหญ่ดังนี้ บุคคลเมื่อสนทนากับบุคคลก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมรู้ว่าความลึกซึ้งของท่านผู้นี้เพียงไร ท่านผู้นี้ไม่มีปัญญา มีปัญญาทรามดังนี้เป็นต้น ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ สนทนาอยู่กับบุคคล ย่อมรู้อย่างนี้ว่า ความลึกซึ้งของท่านผู้นี้เพียงไร อภินิหารของท่านผู้นี้เพียงไร การถามปัญหาของท่านผู้นี้เพียงไร ท่านผู้นี้มีปัญญา ท่านผู้นี้ไม่ใช่ปัญญาทราม ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะท่านผู้นี้ย่อมอ้างบทความลึกซึ้ง สงบ ประณีต สามัญชนคาดไม่ถึง ละเอียด อันบัณฑิตพึงรู้ได้ และท่านผู้นี้ ย่อมกล่าวธรรมใด ท่านผู้นี้ก็เป็นผู้สามารถเพื่อจะบอก แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนกแจกแจง กระทำให้ตื้น ซึ่งเนื้อความแห่งธรรมนั้น ทั้งโดยย่อหรือโดยพิสดารได้ ท่านผู้นี้เป็นผู้มีปัญญา หาใช่เป็นผู้มีปัญญาสามไม่ เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีตาดี ยืนอยู่ที่ฝั่งห้วงน้ำ พึงเห็นปลาตัวใหญ่กำลังผุด เขาพึงรู้อย่างนี้ว่า กิริยาผุดของปลาตัวนี้เป็นอย่างไร ทำให้เกิดคลื่นได้เพียงไหน มีความเร็วเพียงไร ปลาตัวนี้ใหญ่ หาใช่ปลาตัวเล็กไม่ ดังนี้ฉันใด บุคคลสนทนาอยู่กับบุคคลก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมรู้ได้อย่างนี้ว่า ความลึกซึ้งของท่านผู้นี้เพียงไร ท่านผู้นี้มีปัญญา หาใช่เป็นผู้มีปัญญาสามไม่ คำที่เรากล่าวแล้วว่า ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนา ต้องใช้การยาวนาน ไม่ใช่การเล็กน้อย มนสิการจึงจะรู้ ไม่มนสิการก็ไม่รู้ คนมีปัญญาจึงจะรู้ คนมีปัญญาสามหารู้ไม่ และได้ตรัสคำที่เป็นคาถา ต่อไปว่า คนผู้เกิดมาดี ไม่ควรไว้วางใจเพราะผิวพรรณ และรูปร่าง ไม่ควรไว้วางใจเพราะการเห็นกันชั่วครู่เดียว เพราะว่า นักบวช ผู้ไม่สำรวมทั้งหลาย ย่อมเที่ยวไปในโลกนี้ ด้วยเครื่องบริขารของเหล่านักบวชผู้สำรวมดีแล้ว ประดุจกุณฑลดิน และมาสกโลหะ หุ้มด้วยทองคำปลอมไว้ คนทั้งหลายไม่บริสุทธิ์ในภายใน งามแต่ภายนอก แวดล้อมด้วยบริวารเที่ยวอยู่ในโลก ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 MHz และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์